ครูบาอาจารย์ เราชอบ เปรียบเทียบ การกระทำ และการ ปฏิบัติ เหมือนการปลูกต้นไม้ ผู้ปลูกต้นไม้เลือก ที่ปลูกต้นไม้ที่เหมาะสม ปลูกแล้วก็ดูแล รดน้ำ พรวนดิน ป้องกัน ศัตรูพืช เป็นต้น ผล จะปรากฏเร็วหรือช้า หวานหรือเปรี้ยว ก็ไม่ได้อยู่ในวิสัย ของเราจะบังคับ เกาใจใส่ ตั้งอกตั้งใจ เฉพาะ สิ่งที่เป็นหน้าที่ ของเรา ในปัจจุบัน ในการฝึก จิตตามหลักคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เราให้ความสำคัญกับการปลูกต้นไม้ การรดน้ำพรวนดินเป็นต้นคือ เราให้ความสำคัญกับ วิธีการ การทำให้ถูกต้อง ในการทำให้ ถูกต้องนั้นรวมถึงการมี แรงดลบันดาลใจที่ถูกต้อง ก็มีฉันทะ ความพอใจในการกระทำที่เป็นบุญเป็นกุศล มีศรัทธา ความเชื่อมั่น ในคำสอน ความเชื่อมั่น ในตัวเรา ผู้กำลังปฏิบัติตามคำสอน ของพระองค์ ในเบื้องต้น เราต้องสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างจิตตัวรู้ กับลมหายใจซึ่งรู้ ในลักษณะที่ทำให้เกิดความ สันโดษ ความพอใจ นักภาวนา ต้องพอใจในการกระทำ ถ้าไม่พอใจ ในการภาวนาไม่พอใจในการฝึกตน จิตจะหลุด ไปหาความบันเทิง ในความทรงจำ ในความคิดปรุงแต่งต่างๆ ท่านจะอยู่กับลมหายใจอย่างไร จิตจึงจะยอมจิตจึงจะ พอใจ จิตจึงจะมีความสุขได้ นี่คือสิ่งท้าทายสติปัญญาของเรา นักภาวนาบางท่าน ชอบนับลมหายใจในเบื้องต้น ช่วยกำกับ จิตผู้รู้ กับลมหายใจได้ดี บางท่านชอบ บริกรรม เช่นบริกรรมคำว่าพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ให้จิตคุ้นเคย ให้จิตพอใจ ให้จิตตั้งมั่นอยู่ในงาน คือการกำหนดลมหายใจ หรือเราจะเน้นที่การ สังเกต ลักษณะอาการ ของลมหายใจ เช่นว่าลมหายใจยาว หรือสั้น หยาบ หรือละเอียด ลึกหรือตื้น อุ่นหรือเย็น สนใจศึกษา สนใจพิจารณาธรรมชาติ คือลมหายใจเข้า ธรรมชาติคือลมหายใจออก คำบริกรรม ว่าพุทโธ ก็มีการตื่น หรือการ เตือนให้ตื่นอยู่ในตัว พระพุทโธหรือพุทธะ แปลว่าตื่นรู้ ในการภาวนาสัมปชัญญะ คือปัญญา ที่คอย สอดแนมและตรวจสอบการทำงานของสติ ว่า ถูกต้อง มากน้อยแค่ไหนเป็นผู้ที่สังเกตว่าความเพียร ตึงไปไหมหย่อนไปไหม เริ่มมีอาการเบื่อหรือเปล่า เพราะตัวนี้ตัวร้าย แต่เกิดอาการเบื่อ ไม่นานก็จะเผลอหรือจะง่วง เราต้องรู้เท่าทันอาการของความเบื่อ ซึ่งเริ่มด้วยความไม่พอใจในการกระทำ พอไม่มีความสุขไม่มีความพอใจไม่มีความเชื่อมั่น ในการกระทำ ความเบื่อก็เกิดขึ้น เบื่อแล้วจิตต้องหาสิ่งอื่น มาปลอบใจ หรือเป็นเครื่องบันเทิง ในหัวใจของการภาวนา ทุกขั้นตอน จะเป็น ทางด้านสมถะจะเป็นทางด้าน วิปัสสนา ก็ความตื่นรู้ ปฏิบัติถูกทางหรือไม่ถูกทาง เราจะอยู่ที่ความตื่นรู้ มีความ ผ่อนคลาย ซึ่งประกอบด้วยความ ตั้งอกตั้งใจ มีความอ่อนโยน ซึ่งประกอบด้วยความคมชัด รู้ตัว ทุกวินาที การภาวนาต้อง พิถีพิถันพอสมควร มักง่ายไม่ได้ ตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้างก็ไม่ได้ ต้องให้สติของเราสม่ำเสมอต่อเนื่อง มันจึงจะสุกงอมเป็น สมาธิความตั้งใจมั่น ถ้าหากว่าการกำหนดลมหายใจณจุดใดจุดหนึ่งในกายเช่นปลายจมูก รู้สึกอึดอัด หรือว่าง่วง แล้วขยาย สิ่งรู้จากจุดใดจุดหนึ่งในกาย ให้รับรู้ในอาการของกายตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า รู้สึก ต่อลมหายใจ หรือต่อลมปราณในทุกส่วนของกาย หายใจเข้าหายใจออก ต้องรู้ตัว สำคัญที่สุด เผลอไม่เผลอให้รู้ตัว